มานูเอล นอยเออร์ เด็กชายที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2529 ในเมืองเกียเชนเคียเชน ปัจจุบันอายุ 34 ปี แน่นอนเขาเกิดในเมืองที่เต็มไปด้วยสีน้ำเงินขาว เขาเกิดในทีมชาเก้ 04 แน่นอนเขาได้รับโอกาสในการเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนของสโมสร ตั้งแต่เล็ก เขาได้โอกาสเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตู และพัฒนาฝีมือของเขามาโดยตลอด จนวันหนึ่ง เขาก็มีโอกาสได้รับหน้าที่เป็นผู้รักษามือหนึ่งของสโมสรชาเก้ 04 ด้วยฝีมือ ด้วยเทคนิค ด้วยพรสวรรค์ในตัวเขาทำให้เขาสามารถสร้างผลงานเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่ในหลายทีม แต่สุดท้ายนอยเออร์ก็ตัดสินใจย้ายไปซบทีมบุนเดสลีกาที่แน่นอนเขาเป็นทีมคู่อาฆาตและเป็นทีมคู่แข่งอันฉกาจของชาเก้ 04 นั่นก็คือเขาย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิก ทีมบาเยิร์นมิวนิกทำให้เขามีโอกาสเล่นบอลถ้วยระดับยิ่งใหญ่มีโอกาสคว้าแชมป์โทฟี่มากมาย และในที่สุด ตัวเขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเขาเอง เขาสามารถทำลายสถิติที่โอลิเวอร์คาน อดีตผู้รักษามือหนึ่งของเยอรมัน ของทีมบาเยิร์นมิวนิก โอลิเวอร์คานสร้างสถิติไว้ด้วยคลีนชีท 196 นัด ไม่เสียประตู สถิติของโอลิเวอร์คานนั้นยาวนานมาถึง 13 ปี หลังจากบาเยิร์นมิวนิกบุกไปเยือนออฟสบวกสามารถชนะ 1-0 ทำให้มานูเอล นอยเออร์ได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คือการเก็บคลีนชีทได้ 197 นัด ในเกม 423 เกม แน่นอนความยิ่งใหญ่ของเขา มันจะตราตรึงและเป็นประวัติศาสตร์ ทิ้งไว้ที่สโมสรแห่งนี้ ไม่ว่าการรับใช้ต้นสังกัด การรับใช้ทีมชาติ เขาจะเขียนประวัติศาสตร์ โดยที่ตัวเขาเป็นตัวกำหนด ประวัติศาสตร์ของเขา เขาเขียนด้วยถุงมือสองข้าง มานูเอล นอยเออร์ เขายังคงเป็นผู้รักษาประตูชั้นนำของโลก และหวังว่าสิ่งที่เขาทำไว้ มันจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับโค้ช เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตู ที่จะพัฒนาและมีเป้าหมายเช่นเขา สถิตินี้จะจบที่เท่าไหร่ จะยาวนานแค่ไหน ทุกคนจะจดจำชื่อของมานูเอล นอยเออร์ไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่